ล่าสุดจะเรียกได้ว่าน่าจะเกิดปัญหาแล้วก็ได้นะครับสำหรับชุดตรวจยี่ห้อเล่อปู่นะครับที่ทางสปสช.โดยกระทรวงสาธารณสุขจัดซื้อเข้ามาครับเกิดปัญหาไม่เกิดปัญหาไม่รู้นะครับให้ทุกคนเนี่ยตัดสินกันเอาเองนะครับแต่ว่าล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าสสจ.ของนครศรีธรรมราชนะครับ มีคำสั่งให้ระงับการใช้ชุดตรวจ ATK ยี่ห้อเล่อปู่นะครับที่ทางสปสช.หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดซื้อนะครับเข้ามา 8.5 ล้านชิ้นด้วยกันเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตรวจนะครับและมีการแจกจ่ายไปในหลายพื้นที่นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพบว่ามีกว่า 90,000 ชิ้นนะครับที่ได้รับ แจกจ่ายจากสปสช.ไปในจังหวัดนะครับ ล่าสุดเกิด เหตุขึ้นมาครับเพราะว่าพบนะครับว่ามีการใช้ชุดตรวจ ATK ยี่ห้อเล่อปู่เนี่ยนะครับไปตรวจชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอทุ่งใหญ่ครับ ตรวจทั้งหมด 1,000 รายนะครับโดยใช้ Antigen Test Kit ยี่ห้อเล่อปู่นะครับที่ทางสปสช.แจกมาให้นะครับ ปรากฏว่าระบุพบผู้ติดเชื้อ 187 รายนะครับแต่เมื่อนำเอาเข้าระบบ CPR RT-PCR ตรวจแบบละเอียดนะครับยืนยันผลบวกเพียงแค่ 92 รายเท่านั้นนะครับ หมายความว่ามีอัตราความผิดพลาดเนี่ยสูงมากนะครับเนี่ยนะครับตรวจพบ1 ตรวจ 1,000 รายนะครับพบติดเชื้อ 187 รายนะครับปรากฏว่าพอไปตรวจ RT-PCR ผลบวกจริงๆแค่ 92 รายโอ้โหเรียกได้ว่าอัตราความผิดพลาดเนี่ยสูงมากนะครับทำให้วันนี้เนี่ยนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดของนครศรีธรรมราชเนี่ยเขามีการประชุมเรื่องนี้กันเลยนะครับทางสสจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยืนยันครับว่าจำเป็นที่ต้องใช้ ATK ที่มีความแม่นยำเพื่อจะเร่งคลี่คลายสถานการณ์และก็การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็มีการประชุมครับโดยทางนายไกรสรวิสิตวงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครับโดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์และก็นายเอกวิทย์มีเพียรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะครับพร้อมกับนายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนะครับเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็คณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการนะครับโอกาสนี้ครับนายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมในประเด็นที่ได้สั่งการห้ามให้ทุกโรงพยาบาลใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ยี่ห้อเล่อปู่นะครับกับกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในการติดเชื้อโควิด -19 ครับหลังพบว่ามีสัดส่วนความผิดพลาดจากการตรวจเชื้อสูงครับทั้งชนิดการติดเชื้อแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะครับโดยเน้นให้ใช้เครื่องมือระดับโปรเท่านั้นครับส่วนที่รับแจกจ่ายจากสปสช.ที่จัดส่งให้ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่า 90,000 ชุดด้วยกันนะครับให้ใช้สำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงต่ำหรือประชาชนที่อยากใช้ตรวจเท่านั้นนะครับ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยังระบุเพิ่มเติมครับว่าชุดตรวจ Antigen Test Kit ยี่ห้อเล่อปู่นะครับไม่ได้เป็น ATK ที่มีปัญหานะครับแต่จะมีปัญหา ถ้าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ครับโดย ATK ตัวนี้เนี่ยใช้กับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำได้เท่านั้นนะครับแต่ไม่สามารถใช้กับ กลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงได้นะครับซึ่งระบบสาธารณสุขเนี่ยจะต้องเอามาตรวจด้วยเครื่องมือคุณภาพสูงเพื่อจะวินิจฉัยสู่การรักษาต่อไปครับพร้อมกันนี้เนี่ยยังมีการยืนยันครับว่าตัวเลขนะครับ การนำชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือ ATK ยี่ห้อเล่อปู่เนี่ยมาตรวจชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ 1,000 รายพบติดเชื้อ 187 รายครับแต่เมื่อนำเอาเข้าระบบ PCR ผลบวกออกมาจริงๆแค่ 92 รายเท่านั้นนะครับหมายความว่าอัตราความผิดพลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับนี่ก็เป็นความรายงานนะครับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับต้องติดตามการแถลงข่าวต่อไปเดี๋ยวเชื่อว่าอีกวัน2วันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสปสช.เนี่ยน่าจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าซื้อมาจริงๆเนี่ย 8.5 ล้านชิ้นนะครับแล้วก็แจกจ่ายไปทั่วประเทศแล้วด้วยนะครับ ปรากฏว่าพบความผิดพลาดในการตรวจขึ้นเนี่ยสูงมากในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับยังไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นเนี่ยจะพบปัญหาเดียวกันหรือไม่นะครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับว่ามันมีการออกมาท้วงติงในเรื่องของการประมูลจัดซื้อนะครับชุดตรวจเนี่ยยี่ห้อเล่อปู่เนี่ยโดยทางชมรมแพทย์ชนบทเขาก็ออกมาท้วงติงกันถึงคุณภาพเพราะว่ามันมีข้อครหาอยู่ในต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะครับต้องติดตามกันต่อไปครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ